คนมองไม่เห็นโพสต์ยอดวิวเป็นศูนย์ คนดูไลฟ์น้อย ยอดขายตก โดนปิดกั้นการมองเห็นแบบนี้ คนทำธุรกิจจะแก้กันยังไง หลายคนนะครับเจอปัญหาโดนปิดกั้นการมองเห็น คนมองไม่เห็นโพสต์แพลตฟอร์มขึ้นราคา หรืออะไรต่างๆเต็มไปหมดที่เราควบคุมไม่ได้ทำให้ยอดขายเราตก และก็ต้นทุนเราเนี่ยสูงขึ้น ซึ่งเหตุผลหลักๆเนี่ยก็มาจากการที่อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มนั้นๆเปลี่ยนแปลงนั่นเอง โดยบางครั้งเนี่ยคอนเทนต์ที่เราตั้งใจทำมาซะดิบดีทำ present product แบบโอ้โหสวยๆเลย แต่สุดท้ายเนี่ยโพสต์นั้นดันไม่มีคนเห็น ทั้งนั้นที่ผู้ติดตามเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ เข้าใจว่าคนทำธุรกิจหลายคนเนี่ยอยากจะทำยอดขาย อยากจะทำช่องทางทำ marketing ทำให้คนเนี่ยเข้าถึงได้เยอะๆนะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าคนทำธุรกิจทุกคนต้องมีเลย นั่นก็คือ เว็บไซต์ครับ เว็บไซต์เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนบ้านครับที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็สามารถกลับมาได้อย่างสบายใจ แต่หลายคนเนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้นครับคิดว่าเว็บเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือว่าไม่ได้ใส่ใจในการออกแบบหน้าเว็บไซต์ของเราเองเท่าไหร่ แต่รู้ไหมครับว่าถ้าเกิดเราทำเว็บไซต์ของเราให้ดีเนี่ยเราแทบไม่ต้องเสียเงินค่าโฆษณาเลยเลย คนก็สามารถกลับมายังเว็บไซต์ของเราได้เอง เราเนี่ยครับก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าแพลตฟอร์มฟรีค่าธรรมเนียมต่างๆ และรวมถึงสามารถออกแบบหน้าเว็บไซต์ได้ตามที่เราต้องการ ไปจนถึงการนำข้อมูลลูกค้าไปทำการตลาดให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล และต่อกับระบบ ซี อาร์ เอ็ม ได้ด้วยตัวเอง และสามารถนำ Customer Data มาทำ Personalized Marketing เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และสร้างความประทับใจทำให้ธุรกิจของเราเติบโตไปยิ่งขึ้นได้นั่นเอง